ค่ะเพื่อนมา สวยวันนี้อยากกินมากๆเลยนะคะท่ามกลางฝนตกนะ ตำป่าท่ามกลางฝนตกแซ่บๆเพื่อนๆแซ่บๆด้วยจ้ะ มากินอย่างก่อนดี อยากแห้งมือ วันนี้ขอโซยซะเถอะอร่อยอยากกินมานานละ เอามา เอา แคบหมู เห็นไหม แคบหมูก็มีนะคะ กินอร่อยอร่อย ช่วยเลยเด้อค่ะเด้อ กะหลงบ่ได้ใส่อัน ใส่ส้อมใส่หยังเนาะค่ะใส่มือแซ่บคักก็ อยากแข้งเลยแข้งฝน แข้งฝนไปสืบ กลับมาเปียกมันยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บค่ะ เอามาสวนหนึ่งต้มไปแล้ว ยอดหัวหอย ตำเองนี่ ไปหอดไปจัดการเองเลยเนาะ อร่อย แซ่บๆพี่น้อง มะเขือก็อ่อนๆ ไม่ก็อ่อน หัวหอย ลวกแล้วนะคะ เปลือกมันยอดอยู่ อยากแห้ง ความอยาก หน่อไม้ก็อ่อนอ่อน กี่นาทีแล้วดูให้หน่อย หืม ไม่ต้องก้มมาใส่นะ
2 นาทีเฮ้ย3
โอเค แซ่บๆค่ะพี่น้อง แคบหมู
ถ้าเราไปล้างจานนะ
แคบหมูกินไม่ได้เลย ปลาทูสดไม่ปลาทูนึ่งไม่ใช่ปลาทูสด กับปลาทูนึ่งกับแซ่บเลยพี่น้อง มีถึงเด้อ ท่ามกลางสายฝนนะคะเด้อ ฝนตก ฝนตก บรรยากาศอร่อย บรรยากาศดี มา แซ่บๆน้ำกาหลงเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆ กลับมาบักหลายเลยสมอยากคักมึนอยากแห้ง ฟังเสียงฝนไปพร้อม <laughs> บรรยากาศฝนดีจังเลย ยอด มาค่ะมาซอยซอยซอย คำใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแฮง ช่วงไข่ไปยังสี่พี่น้อง เนาะ ก็จะอยู่ช่วงไข่มันก็อยากนนไงนี่ มีหลานซ้ายล้างถ้วยให้ วันนี้ขยันช่วยงานแม่จ๋า มาค่ะมา กินด้วยกัน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กาหลงนะมันเดิมกดไลค์กดแชร์กาหลงนะจ้า ที่จะเป็นกำลังใจทำคลิปทำช่องในต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ แบบ ขอบคุณค่ะ